ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับนาคนะคะ วันนี้นาค มาแนะนำนะคะ พระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชานะคะ พระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชานะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นสมเด็จพ่อขวัญเมือง รุ่นหนุนอุโบสถ 999 นะคะ วัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ยนะคะ เมืองสมุทรสาครนะคะ เมืองสมุทรสาครนะคะ สมเด็จพ่อขวัญเมืองนะคะ รุ่นหนุนอุโบสถ 999 นะคะ วัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ยนะคะ ก็คือเมืองสมุทรสาครนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้หน้ากล่องจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือหน้ากล่องนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนาคจะแกะด้านในให้ดูนะคะ โอ้แกะยากจังเลย โอ้ย เนี่ยค่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น นี่ค่ะ อันนี้คือด้านหน้าของเหรียญนะคะ จะเป็นเนื้อผงนะคะ เห็นเนาะ นี่ค่ะ คือยังสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยบิ่นรอยหักนะคะ อันนี้คือจะเป็นด้านหลังนะคะ นี่ก็คือจะเป็นด้านหลัง นี่ค่ะ อันนี้คือจะเป็นด้านหลังที่ นี่ไว้นะคะ นี่ก็จะเขียนว่า นี้ก็จะเขียนชื่อวัดนะคะ แล้วก็จะเป็นอำเภอ เป็นตำบลนะคะ แล้วก็จะเป็นจังหวัดนะคะ แล้วก็จะเป็นอักขระนะคะ แต่ตัวยัน ด้านหลังคือยังสมบูรณ์นะคะ ยังสมบูรณ์นะคะ นี่ยังไม่มีรอยบิ่นรอยหักนะ เพราะว่า นาคได้เดินทางไปทำบุญนะคะ แล้วนาคก็ได้เช่าบูชามาเก็บไว้นะคะ รุ่นนี้เนาะ เนี่ยค่ะ แล้วนาคก็เอามาเปิดให้เช่าบูชานะคะ ท่านใดนะคะสนใจเนาะ ก็เดี๋ยวราคานาคแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ราคานาคจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ เนี่ยค่ะ ราคานาคแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็พร้อมเบอร์โทรศัพท์ของนาคนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรพูดคุยสอบถามได้นะคะ โทรพูดคุยสอบถามได้ สำหรับคลิปนี้นะคะ นาคก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆ ที่ร้านนาคนะคะ นาคก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ก็คือโชคดีมีความสุขกายสุขใจนะคะ จริงๆแล้วรุ่นนี้นะคะ ตอนที่นาคได้เดินทางไปนะคะ ก็คือไปที่วัดนี้นะคะ ก็ที่ได้นาคได้เช่าบูชามาเก็บไว้เนี่ยคือหนึ่งนาคเดินทางไปทำบุญนะคะ แล้วก็มีคนน่ะเช่าเยอะ แล้วนาคก็ได้ไปสอบถามนะคะ ก็คือคนที่เช่าไปก่อนแล้ว หรือว่าคนที่กำลังต่อแถวที่จะเช่านะคะ นาคก็ได้สอบถามแล้วก็คือหลายๆคนนะคะ ก็คือตอบเป็นเสียงเดียวนะคะ ก็คือดี นาคก็เลยได้เช่าบูชามาเก็บไว้อีกนะคะ ใช่ ก็คือไปรอบสองนะคะ รอบแรกไปอีก รอบสองนาคก็เดินทางไปอีกนะคะ รอบสองนี่คือนาคไปเอง แต่รอบแรกนี่คือไปในสายบุญนะคะ ก็คือทัวร์เก้าวัดเนาะ แต่รอบที่สองนี่คือนาคขับรถไปเองนะคะ นาคก็ได้ไปเช่าบูชามาเก็บไว้ แล้วก็เอามาเปิดให้เช่าบูชานะคะ แต่จริงๆแล้วคือรุ่นนี้อยู่กับนาคมานี่ก็หลายหลายปีนะคะ แต่จะถึง 10 ปีหรือเปล่าอันนั้นนาคไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่านาคก็จำไม่ได้ เพราะว่ามันนานแล้วเนาะนานแล้ว เนี่ยค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรสอบถามพูดคุยได้ค่ะ ใช่เนี่ยค่ะไงคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ